สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ วันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวมาเช็คตารางการแข่งขันฟุตบอลกันหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายูโรจบไปแล้วนะครับเมื่อคืนใครได้ดูทีมชาติอังกฤษเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายนะครับจริงก็เมื่อวานผมให้เชียร์อังกฤษไปด้วยนะแต่ว่าก็นำแล้วนำไม่สุดนะครับ เสียดายจริงๆแล้วสุดท้ายก็ไป ดวลจุดโทษแพ้อิตาลีไปนะครับก็เป็นพระรองไปนะครับสำหรับอังกฤษแล้วก็ต้องยินดีกับอิตาลีด้วยนะเรียกว่าพวกเขาก็ฟอร์มดีนะครับในทัวร์นาเมนต์ยูโรสองพันยี่สิบแล้วก็คู่ควรที่จะได้แชมป์จริงๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เล่นได้เหนือกว่าอังกฤษเล่นได้ดีกว่าอังกฤษด้วยนะครับ อ่ะมาว่ากันดีกว่าครับคืนนี้นะครับฟุตบอลมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ คือหลักๆนะครับที่เห็นเนี่ยก็จะมีคอนคาเคฟโกลด์คัพสองพันยี่สิบเอ็ดเล่นที่สหรัฐอเมริกาครับ เป็นชิงแชมป์ทวีป คอนคาเคฟนะครับ ทีเนี้ย เอ่อ ไม่ใช่คอนคาเคฟสิใช่ไหม มันต้องเป็นคอนคาเคฟถูกไหมอ่าคอนคาเคฟโกลด์คัพอะ อเมริกาเหนือทุกคน อ่าก็เนี่ย แถบๆนั้นนะแถวอเมริกาเหนืออเมริกากลางนะครับก็ประมาณนั้นนะครับทีนี้นะครับ ก็มีสองคู่นะแต่ว่ามันก็จะเล่นแบบข้ามวันไปนะครับก็คือเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับตีห้าครึ่งจาเมกากับซูรินาเม แล้วก็อีกคู่หนึ่งแปดโมงคอสตาริกาเจอกับ กัวเดรุปนะครับก็อาจจะไม่ได้คุ้นหูเราเท่าไหร่นะชาติแต่ละชาติแถวๆอเมริกาเหนือนะครับ เอ่อแล้วก็นอกจากนี้ทุกคนยังมีฟุตบอลอุรุกวัยนะฟุตบอลเกาหลีนะครับเป็นเคลีกสอง แล้วก็ลีกสองของจีนนะครับฟุตบอลบราซิล เอ่อมีให้ลุ้นกันพอสมควรแหละนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับนี่ครับก็เช็คตามโปรแกรมเลย นะฮะก็รักชอบ ทีมไหนนะครับใครที่แบบจะตามทีมแถบๆทวีปอื่นๆที่เราอาจจะไม่คุ้นนะถ้าเราจะคุ้นๆก็คือต้องยุโรปใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เช็คจากเรทแล้วก็อาจจะลองวัดใจลองลุ้นกันได้นะครับซึ่ง เดี๋ยวคู่ทีเด็ดที่ผมจะนำมาฝากทุกคนก็จะเป็นเกมคู่นี้ครับจาเมกากับซูรินาเม่นะครับ เอ่อแฮนดิแคปคู่นี้ทุกคนเปิดมาจาเมกาเหนือกว่าหนึ่งประตูนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับแต่ถ้าคุณจะเชียร์ซูรินาเม่เนี่ยจ่าย ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับก็มีความต่างกันเล็กน้อยนะฮะแล้วก็อีกเรทนึงนะครับจาเมกาต่อครึ่งควบลูกนะครับจ่าย ศูนย์จุดหกสาม แต่ถ้าเรทนี้ไปเชียร์ซูรินาเม่นะจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ตัวแดงนะครับจ่ายเต็มนะครับเรทนี้นะครับแล้วก็ สองเรทนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับยิงเยอะนะครับสกอร์สูง สองจุดห้า ก็คือสองลูกครึ่งแล้วก็มีสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับทั้งสองเรทถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะเนี่ย ต้องมียิงรวมกันสามลูกนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเชียร์ จาเมกาชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดสี่เก้า เชียร์ซูรินาเมชนะจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่าย สามจุดเก้าศูนย์ นะครับจบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ เต็มเกมครับนี่คือเต็มเกมแล้วก็ครึ่งแรกก็มีเปิดด้วย เปิดหนึ่งเลทนะครับจาเมกาต่อครึ่งลูกจ่ายเต็มนะครับนี่คือบังคับแบบว่าต้องชนะในครึ่งแรกนะสี่สิบห้านาทีแรกนะครับส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกมีหนึ่งลูกนะครับสูงหนึ่งลูกแล้วก็ตรงนี้เชียร์จาเมกาชนะครึ่งแรกจ่าย สองจุดศูนย์สี่ ถ้าไปเชียร์ซูรินาเม่นะครับจ่าย ห้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่าย สองจุดหนึ่งแปด อ่ะครึ่งแรกก็เปิดเหมือนกันนะครับสกอร์สูงต่ำยิงมากยิงน้อยก็เปิดเหมือนกันนะครับเอาจริงก็แหมได้ลุ้นนะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงก็แล้วกันนะครับจริงๆผมก็อาจจะไม่ได้สันทัดมากนะครับไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นชิงแชมป์ทวีปนะครับมันก็ ผมว่าก็น่าสนใจนะ จาเมกาดู ผลงานก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ห้าเกมหลังสุดเป็นเกมอุ่นเครื่องหมดเลยนะครับ พวกเขา ชนะได้สองเกม นะครับชนะได้สองเกมแล้วก็มีแพ้ สองเกมแล้วก็ล่าสุดเสมอกับเซอร์เบียนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องหมดเลยนะครับก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนซูรินาเม่ อืม ผลงานล่าสุดเนี่ยโดนแคนาดาถล่มมา สี่ศูนย์ นะครับเป็น ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเอาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกมาสี่นัดติดเลยนะ เป็นแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งพวกเขาก็มีชนะ นะสองเอาชนะสามเกมเลยแล้วอุ้ยแล้วชนะขาดด้วยนะเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าฟุตบอลแถบภาคนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความห่างกันอยู่เยอะหรือเปล่านะครับแต่คุณเนี่ยเจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบแปด ทุกคนจาเมกาชนะซูรินาเม่ สองหนึ่ง ก็เป็นรายการ คอนคาเคฟ เนชั่นลีก นะครับเอ่อ qualify นะครับเอ่อ เหมือนเจอกันครั้งเดียวเหรอครับเนี่ย เออเจอกันครั้งเดียวนะครับอันนี้เป็น ทีมร่วมกลุ่มนะโกครับนะครับ เอ่อกลุ่มนี้ต้องกลุ่มไหนเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่ามันก็มีคอสตาริกาเนี่ยมี เอ่อโกดรูลุปอะไรเงี้ยนะครับเออประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะทีนี้กลับมาดูแฮนดิแคปแล้วกันนะครับผมชอบจาเมกานะเอาตรงๆนะครับแม้ว่า rate เปิดมาเนี่ยจะเหนือกว่าถึงหนึ่งลูกนะครับแต่ผมว่าจาเมกาน่าจะดีพอที่จะชนะได้นะครับหนึ่งประตูมีครับแล้วก็มาลุ้นเม็ดสองกันเพราะฉะนั้น ยังน่าไว้เนื้อเชื่อใจที่จาเมกามากกว่าผมผมชอบไปที่จาเมกานะชื่อชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะคุ้นหูมากกว่าแล้ว rate เปิดมาเนี่ยเหนือกว่าถึงหนึ่งประตูเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุ้นเม็ดสองกันนะครับ ทีเด็ดบวกสิบของผมให้เลือกเชียร์จาเมกาครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ